โอเคครับ สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Knock Tunnel Studio แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม One Piece Bounty Rush เช่นเคยนะครับ โดยในจริงๆวันนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้ซื้อบัตร 119 บาท 2 ใบใช่ป่ะ แล้วก็สุ่มทั้งหมด 2 step เลย 2 รอบเลย แม่งได้โซบะแมสมา 2 รอบเลย ผมก็เลยแบบdesperate วะมาสุ่มตู้นี้แทนแล้วกัน โอ้โห ดู rate สิครับ 1% เทรโบ เปโรสเบโล แล้วก็โซบะแมส โอเคครับ 1% ยังไงผมก็ต้องขอลองสุ่มละคือผมอยากได้เทรโบมากเลยอะเปโรสเบโลก็ดีนะ แต่โซบะแมส no ไม่เอานะครับ มาครับเราไปเริ่มสุ่มกันเลยกว่าลูฟี่มาฮะโอ้โหหีบไม้ธงดำ โอ้โห 32 GR มันต้องได้อะไรดีๆบ้างเซ ไหนลองมาดูหน่อยเซได้อะไรดีๆบ้าง โอ้โห ความดียังไม่ปรากฏขึ้นมาเลยเว้ยเฮ้ย <laughs> เอาเข้าไป ตัว 2 ดาวเข้าไป โอ้โห เฮ้ย นี่คุณผมขอดีๆ สักตัวหนึ่งได้ไหมมาเป็นขวัญกำลังใจให้ผมหน่อยมา 32 GR นะเว้ย เฮ้ย โอ้โห ต้องออกมาสักตัวหนึ่งเซ โอ้ my god หมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ให้ EXP มาแทน ไม่มีตัว 4 ดาวแม้แต่ตัวเดียว ไม่เป็นไร เอา step ที่ 2 ต่อ มาลุยกันเลยไปเลย มา 3 ตัว เฮ้ย มันต้องได้สักตัวนึงโอ้โห แม่งธงดำมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย สาย 2 GR บูสลุงเลยเว้ยเมื่อกี้นี้ เอาละเว้ย มาเว้ย มาเว้ย เฮ้ย ตั้งหน้าตั้งตากดเลย กดรัวๆเลยจนมันจะออกมาวะเฮ้ย เฮ้ย มันต้องมาแล้ว มันต้องมาจริงๆนะ ดูกันต่อไป นี่ผมรู้สึกว่าลูฟี่จะปักธงมาได้สักครึ่งทางนะ มันก็ต้องมาสักตัวหนึ่งสิวะเอ้ย มาแล้ว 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 เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้โอโอสเน็กแมน ลูฟี่ เฮ้ย มึงสุ่มได้ตัวเองจริงเหรอวะลูฟี่ โอ้โห สเน็กแมนจริงวะเฮ้ย มา step ที่ 3 มา step ที่ 3 นี่คือการันตีตัว Legendary นะครับ ก็คือการันตี 4 ดาวนะฮะ มาดูกันครับ หีบทองว่าอ้าววิ่งกันไปเลย โอ้โห แต่ธงแดงนะ ดูกันว่าลุงหรือเปล่า ลุงหรือเปล่า ลุงด้วย เอามาว่า มาว่า เฮ้ย โอ้โห 14 GR 14 GR ก็มาเดมาเดมาเดมัดมัดมา เบอร์เกส Are you fucking kidding me? <laughs> คือเบอร์เกสเนี่ยนะ คือถ้าผมเป็นหนวดดำผมไล่แม่งออกจากกลุ่มไปแล้วนะเนี่ย คือแม่งห่วยชิบหายหรือว่าผมเล่นไม่เป็นวะ <laughs> เฮ้ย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 4 ดาวมาตัวหนึ่งลูฟี่แม่งสุ่มได้ตัวเองชัดเจน จังหวะนี้ โอ้โห เบอร์เกสผมแม่งเลเวล 80 แล้วครับ เฮ้ย แต่ไหนๆมันเลเวล 80 แล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมคงเอาเขาไปลงสนามเล่นจริงๆอะฮะ มาครับ มาอีก step หนึ่งแล้วกันครับ โอ้โห มา 3 ตัวแล้วว่า เฮ้ยธงดำว่ะเฮ้ย มา เรามาสุ่มกันต่อดีกว่า โอ้โห แม่ง2ดาวมาเพียบเลยงวดนี้ นี่กะจะเอาเกลือให้มันชวนจริงเหรอเนี่ยนี่มันก็เกลือชวนจริงๆนะเนี่ยมา step สุดท้ายการันตีตัวหน้าตู้อ่ะมันต้องได้สักตัวนึงเนี่ยตัวอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โซบะแมสผมเบื่อหน้ามันมากแล้วนะโซบะแมสนะโอ้โหธงทองมา มาเลยครับมาเลยครับต้องรีบๆกดข้ามไปอย่างรวดเร็วนะฮะโอ้โหตอนนี้มันน่าจะมาตัวสุดท้ายอ่ะกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆแล้วกดตัวสุดท้ายได้อะไรอ่ะได้อะไรอ่ะมาสโซบะมาสนี่คือคุณล้อผมเล่นปะเนี่ยนี่คือแบบนี่ผมได้มันจน เลเวล80แล้วนะเว้ยเฮ้ย อ่ะโอเค230เม็ดสุดท้ายผมจะมาสุ่มอีกรอบหนึ่งมาเลยรอบแรก ธงดำมาผมว่ารอบนี้ถ้าซวยจริงๆก็คือเกลือชวนน่ะแล้วผมก็เป็นคนที่ดวงไม่ค่อยจะดีไงเนี่ยไงเกลือชวนโอ้โหกินเป๊ปซี่จนเบาหวานขึ้นไปเลยมา step ต่อไปมาได้แล้วหีบทองมาว่ะเฮ้ย โอ้โห มา รีบไปเลยเพโรนาโอ้โหไม่ใช่เพโรนาร่างสองนะเพโรนาร่างแรกที่ตอนนี้เขาเลิกเล่นกันไปแล้วไม่ต้องเอามาก็ได้มาดู step ต่อไปดีกว่า step การันตีโอ้โหหีบทองว่ะมาเมื่อกี้นี้27 GR เฮ้ยลุงด้วยมันต้องได้อะไรดีๆขึ้นมา มาเลยมาเลยมาเลยมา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 โอ้เปโรสเปโรว่ะเฮ้ย ได้แล้วเปโรสเปโรในที่สุดเปโรสเปโรของผมก็เลเวล70แล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่80นะครับเอานะก็ยังดีกว่า60นะครับอย่างน้อยก็เอาไปลงสนามได้หน่อยนึงมา step ต่อไปโอ้โหธงทองมาว่ะมารอบนี้ ก็ถ้าธงทองมันก็น่าจะการันตีได้นิดนึงนะว่าเราจะ เกลือว่ะ <laughs> มา step สุดท้ายครับการันตีครับมันต้องไม่ได้โซบะแมสเชื่อผมเด็กรอบนี้มาเลย โอ้ มาเริ่มต้นด้วยเกลือว่ะเฮ้ยมาข้ามไป step สุดท้าย กะโซบะมาสนี่คือแบบผู้ผลิตเกมคุณสาบานได้ไหมวะเนี่ยว่าเอาเทรโบมาลงให้ผมสุ่มจริงๆเนี่ยโอ้โห มันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนอ่ะไม่เข้าใจเลยสักครั้งไอ้ที่เขาซุ่มฉันนั้นก็ซุ่มแต่ซุ่มและไม่เคยสมหวังหรืออาจเป็นเพราะพื้นดวงหรือเปล่าหรือเป็นที่กูสวยหรือเปล่า ก่อนจากอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe